สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool นะครับ ที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นนะครับชุดนะครับ อุปกรณ์สระว่ายน้ำประกอบเสร็จนะครับ complete set นะครับ ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับ เป็นระบบเกลือนะครับ เป็นนะครับระบบสระว่ายน้ำระบบเกลือที่คนไทยนะครับ นิยมใช้กันมากนะครับที่สุดนะครับ ชุดนี้นะครับสำหรับสระว่ายน้ำนะครับ สำหรับชุดประกอบนะครับ complete set ระบบเกลือชุดนี้นะครับสองร้อยคิวนะครับ เป็นคำสั่งซื้อมาไกลนะครับ จากจังหวัดนะครับเพชรบูรณ์นะครับ จากคุณพี่กิตติติพลนะครับ ถังกรองทรายนะครับ เราเลือกใช้เป็นนะครับเวลพูนะครับ side mount นะครับ diameter นะครับ ดี แปดร้อยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ มาตรฐานงานจากนะครับสเปนนะครับ ปั๊มที่เราเลือกใช้ในชุดนี้นะครับ เป็นเวลพูนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ ชุดเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ อี ซี นะครับ ในชุดนี้นะครับสามารถ generate คลอรีนได้นะครับ หกสิบ กรัมนะครับต่อชั่วโมงนะครับ เป็นชุดนะครับเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ complete set นะครับที่นะครับถูกที่สุดในประเทศไทยนะแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับตู้ควบคุมนะครับ มาตรฐานนะครับ จากทีมงาน WinWinPool นะครับ อุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับ complete set ระบบเกลือนะครับที่ถูกนะครับและดีที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ WinWinPool เท่านั้นนะครับ สนใจนะครับสินค้าตัวนี้นะครับ อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก เจ็ด เช่นเคยครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท winwinpoolshop นะครับ หรือจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท winwinpoolshop ดอท คอม นะครับ สำหรับผมพิชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ